สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง บุคคลในตำนานที่หลายคน น่าจะเคยได้ยินชื่อนะครับ โดยเฉพาะถ้าพูดถึงแม่นาคพระโขนง
ค่ะอาจารย์คงใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อาจารย์คงผู้ปราบแม่นาค จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย ท่านเป็นใครมาจากไหน พอจะระบุได้ไหมครับ
เท่าที่มีข้อมูลนะคะ อาจารย์คงหรือบางทีคนก็เรียกหลวงพ่อคงเนี่ยเชื่อกันว่าเป็นพระหรืออาจจะเป็นผู้มีวิชาในช่วงรัชกาลที่ 4 ค่ะ ก็ราวๆพศ 2390 แถวๆนั้น
รัชกาลที่ 4 เลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็ ท่านมีชื่อเสียงมากเรื่องวิชาอาคม โดยเฉพาะพวกไสยศาสตร์ การปราบผีอะไรแบบนี้แหละค่ะ
โห ฟังดูขลังมาก งั้นบทบาทของท่านในตำนานแม่นาคเนี่ย มันเริ่มขึ้นยังไงครับ จุดเริ่มต้นมันมาจากไหน
คือจุดสำคัญมันอยู่ตอนที่ความจริงเปิดเผยนะคะ ตอนที่ชาวบ้านโดยเฉพาะนายมากสามีแม่นาค รู้แล้วว่าที่อยู่ด้วยกันเนี่ยไม่ใช่คนแล้วแต่เป็นวิญญาณ
อื้อหือบรรยากาศตอนนั้นคงแบบ น่ากลัวมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ทุกคนก็คงหวาดผวา ก็เลยต้องไปหาคนที่พอจะช่วยได้ ซึ่งก็คืออาจารย์คงนี่แหละค่ะ
แล้วพออาจารย์คงมาถึง ท่านทำยังไงต่อครับ มีวิธีจัดการที่แบบน่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ ในข้อมูลที่เรามี
มีค่ะ ที่น่าสนใจคือมันมีขั้นตอนของมันนะคะ เริ่มแรกเลยคือท่านต้องใช้อาคมตรวจสอบก่อน ให้แน่ใจจริง ๆ ว่าแม่นาคเนี่ยเสียชีวิตแล้วจริง ๆ แต่วิญญาณยังอยู่ยังสิงร่างอยู่
อ๋อ คือต้องพิสูจน์ก่อน ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็เข้าไปปราบเลย
ถูกต้องค่ะ ต้องยืนยันสถานการณ์ก่อน พอแน่ใจแล้วเนี่ยก็ถึงขั้นตอนการเผชิญหน้าโดยตรง
แล้วทำยังไงครับเผชิญหน้ายังไง
ก็เข้าสู่พิธีกรรมเลยค่ะ มีทั้งสวดมนต์ ปลุกเสกวัตถุมงคล แล้วก็ใช้คาถาอาคม ที่น่าสนใจคือมีการระบุว่าใช้บทสวดพระปริตรด้วยนะคะ
พระปริตรนี่ปกติใช้ในงานมงคล หรือไม่ก็ปราบสิ่งชั่วร้ายที่แรงๆเลยนี่ครับ
ใช่ค่ะ การเลือกใช้บทสวดนี้ก็อาจจะบอกเป็นนัยยะว่า ในตำนานเนี่ยมองว่าวิญญาณแม่นาคมีพลัง หรือมีความอาฆาตแค้นที่แรงมากเป็นพิเศษ
น่าคิดนะครับ แล้วหลังจากทำพิธีพวกนี้แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคืออะไรครับ ให้เรื่องมันจบจริง
ก็คือการเผาร่างแม่นาคค่ะ อันเนี้ยตามข้อมูลคือเน้นว่าเป็นการตัดความผูกพันทางกายภาพเลย คือตัดขาดร่างเดิมเพื่อให้วิญญาณเนี่ยไปสู่สุคติได้จริง ๆ ไม่ต้องยึดติดอีก
ๆ เป็นการแก้ที่ต้นตอตามความเชื่อเลยนะครับเนี่ย
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วชื่อเสียงของอาจารย์คงนี้แพร่หลายแค่ไหนครับ มีการพูดถึงในเรื่องเล่าอื่น ๆ หรือวรรณกรรมต่างๆ เยอะไหม
ก็ถือว่าแพร่หลายพอสมควรเลยค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องเล่าเกี่ยวกับแม่นาคหลาย ๆ เวอร์ชั่น ที่น่าสนใจคือบางทีก็เรียกหลวงพ่อคง
อ้าว มีเรียกหลวงพ่อคงด้วยเหรอครับ ต่างจากอาจารย์คงยังไง
ค่ะ อันนี้ก็น่าคิดนะคะ บางทีการเรียกว่าหลวงพ่ออาจจะเน้นความเป็นพระ ความเป็นผู้ทรงศีลที่มีอาคมสูงส่ง ต่างจากคำว่าอาจารย์ที่อาจจะเน้นภาพของผู้เชี่ยวชาญด้านไสยเวทโดยตรง คือมันอาจจะสะท้อนมุมมองที่ต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น หรือแต่ละเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมาค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มีหลายแง่มุม แล้วในยุคหลังๆล่ะครับ มีการเอาเรื่องอาจารย์คงไปสร้างเป็นหนัง เป็นละครบ้างไหม
หน่อยเช่นนาคปรกไป 2556 ก็มีการอ้างอิงถึงอยู่เหมือนกัน แสดงว่าคนยังจำตำนานนี้ได้ดีอยู่ค่ะ
แสดงว่าภาพจำของท่านยังชัดเจนอยู่มาก แล้วนอกจากเรื่องปราบแม่นาคแล้ว ท่านมีชื่อเสียงด้านอื่นอีกไหมครับ จากข้อมูลที่เราดูๆกันมา
ก็มีพูดถึงอยู่บ้างค่ะว่ากันว่าท่านปราบผีชนิดอื่นได้ด้วย อย่างผีปอบก็ใช้คาถาอาคมขับไล่ไป
ปราบผีปอบด้วย
ค่ะ แล้วก็ยังมีการทำพิธีสะเดาะเคราะห์ไล่สิ่งอัปมงคล หรือพวกภูตผีที่มารบกวนชาวบ้านอะไรทำนองนั้นด้วยค่ะ
โอ้โห ครบเครื่องเลยนะครับ เป็นเหมือนผู้พิทักษ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งลี้ลับประจำยุคนั้นเลย
ใช่ค่ะ ท่านก็เลยกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ หรือภาพจำของหมอผีเก่งๆ หรือพระนักไสยศาสตร์ ในยุคโบราณไปเลย โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงเรื่องแม่นาคพระโขนงนี่แทบจะแยกกันไม่ออก
ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญเลยครับ ในทางประวัติศาสตร์จริง ๆ เนี่ย มีหลักฐานยืนยันไหมครับว่า อาจารย์คงมีตัวตนอยู่จริง หรือว่าเป็นแค่เรื่องเล่า
อันนี้ต้องบอกตามตรงเลยค่ะ ว่าจากข้อมูลที่มีทั้งหมดเนี่ยยังไม่พบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มันชัดเจนหรือหนักแน่นพอที่จะยืนยันได้100%นะคะ ว่าท่านมีตัวตนอยู่จริงหรือไม่
อ้าว งั้นก็ยังเป็นแค่ตำนานเหรอครับ
ค่ะ สถานะของท่านก็ยังคงเป็นตำนานที่แข็งแรงมากๆ แต่หลักฐานเชิงประจักษ์เนี่ยยังไม่มี
ถึงแม้จะไม่มีหลักฐานชัดเจน แต่ชื่ออาจารย์คงนี่ก็ยังอยู่คู่กับสังคมไทยมาตลอดเลยนะครับ กลายเป็นคำติดปากเวลาพูดถึงหมอปราบผีเก่งๆไปแล้ว
ถูกต้องเลยค่ะ ตัวตนในเชิงวัฒนธรรมหรือในความเชื่อของผู้คนเนี่ยมันแข็งแรงมากจริง ๆ เรื่องราวของท่านมันสะท้อนอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ทั้งความเชื่อ ความกลัว หรือแม้แต่ความหวังของผู้คนในอดีต
ครับ ก็น่าสนใจมากจริง ๆ ก่อนจะหมดเวลาวันนี้ มีมุมมองอะไรทิ้งท้ายเกี่ยวกับเรื่องอาจารย์คงที่อยากชวนให้เราลองกลับไปคิดต่อไหมครับ
อืม สิ่งที่น่าคิดนะคะ คือการที่ตำนานผู้ปราบอย่างอาจารย์คง มันดำรงอยู่คู่ขนานกับตำนานผีอย่างแม่นาคเสมอเลย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสังคมยุคนั้น หรืออาจจะรวมถึงยุคนี้ด้วย
ครับ
คือมันอาจจะสะท้อนความต้องการที่พึ่งทางใจหรือเปล่าคะ หรือเป็นนกลไกในการจัดการกับความกลัว สิ่งที่เรามองไม่เห็นควบคุมไม่ได้